นี่แม่ฮ่องสอน สนามบินแม่ฮ่องสอน
ถ่ายปะ เอ้ยถ่ายหัวสีหัวสี
เดี๋ยวถ่ายวิวก่อนอย่าเพิ่งพูดมันเข้าเครื่อง
แล้วไง
มาวัดมันร้อนอย่างนี้นี่เอง
น่ะ
พี่ก็ว่า ไม่ร้อนเหรอมึงมาวัดกันนะ
ใครอะ
ที่ฉันถามว่ากูไปเพิ่มวะมึงไม่ร้อนเหรอ
ใคร
เข้าวัดอะที่เราแซวมัน เขาคิดว่าอ๋อมาวัดมันร้อนอย่างนี้นี่เอง เราสดมีสตรอเบอรี่
สงสัยเครื่องบินจะลงมั้งได้ยินเสียงเครื่องบินแล้วครับ
ไม่เห็นมีวี่แววเลย
น้องแมวลงลง
เอาเป็นวิทยากรให้หน่อย
ฮะ
พูดให้วิทยากรให้หน่อยเร็ว
สนามบินแม่ฮ่องสอนแล้วไง สนามบินแม่ฮ่องสอนโอเคว่ะ
ป้าป้า
จะมีเครื่องลงวันละ กี่เที่ยว